บ้านใครนะคะ ที่ไม่มีราวจับตรงนี้นะ นี่เล็กไปได้ตัวนี้มาเนี่ยจะเป็นแบบว่าที่นั่งถ่ายนะคะ แล้วตรงเนี้ยมันสามารถยกออกได้ทุกคนนี่แบบนี้เลย เราสามารถเอามานั่งอย่างเงี้ย แล้วเวลาเราลุก ไม่ต้องใช้อันนี้ก็ได้นะคะ ตรงเนี้ยแทนที่จับลุกอย่างนี้ได้เลย คือสบายมากพับเก็บก็ง่ายด้วยนะคะ แบบเนี้ยแล้วตรงนี้นะ ขาเขาสามารถปรับสูงได้ด้วยนะคะ นี่เล็กถ่ายให้ดูเลย อันนี้คือปรับเรียบร้อยแล้วนะ อันนี้คือปรับสูงเรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยวางอย่างนี้เลย ตรงเนี้ยมีฝาปิดนะ เนี่ยเอาไว้นั่งแบบเล็กอะสูง170นะ ลุกขึ้นยืนนี่คือสบายไม่เจ็บเข่าเลยทุกคน ตรงเนี้ยปรับเตี้ยได้เลยนะ เตี้ยนี่คือขนาดเด็กนั่งได้ แล้วตรงเนี้ยเป็นท่อเลสเลย ท่อสแตนเลส น้ำหนักเบามากนะ เก็บง่ายด้วย เคลื่อนย้ายก็ง่าย เนี่ยดึงแค่ข้างหลังนะ แบบนี้ ราคาตอนนี้ถูกมาก 700 กว่าบาทเท่านั้น นี่ทำความสะอาดง่ายมากเลย แค่นี้เองค่ะ เนี่ย มือเดียว ใครสนใจเล็กแปะพิกัดให้แล้วนะคะ